Level up level up พันกิโลก็ยังสบาย Level up level up วิ่งไปไกลไม่เคยจะพ่าย Level up level up เพิ่มพลังจุดไฟในกาย Level up level up ศัตรูมาเห็นก็คงละลาย <laughs> อยากเก่งต้อง level up เสื้อยืด Mononoke level up ใส่แล้วเก่ง ใส่แล้วเท่แน่นอน ของแท้ที่ร้านเว็บออนเท่านั้น ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Shopee ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอ้ อ๋อ
Trippi Troppi.
ตอนนี้เราอยู่ใน account สำรองนะฮะ เป็น account ที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเกมนี้ โดนแยกมาอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ Brainrot God มา ไม่มีเงินกันใช่ไหมล่ะ <laughs> อย่าว่าแต่นายเลยเราก็ไม่มี แยกเซิร์ฟอย่างนี้เลย เออแล้วเครื่องนี้ล่ะ เครื่องรวม ไม่มีด้วย บ้านอยู่ใกล้กันใช่ไหมเฮ้ยได้ได้ได้บ้านอยู่ใกล้กัน คือถ้าเกิดเรา
Frigo Camelo.
อ้าวได้ปุ๊บออกเลย
Frigo Camelo.
<laughs> ได้ปุ๊บออกปั๊บ คือกะว่าจะมาดูว่ามี secret ในบ้านเพื่อนไหมนะฮะในเซิร์ฟปกติ จะลองแบบมา steal ดูบ้าง แต่กลายเป็นว่าแยกเซิร์ฟไป คือจำได้ไหมฮะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เล่นแรกๆ
Chimpanzini Bananini.
คือตัวหายากๆมันออกมาง่ายนะ
T M G.
ผมว่าอาจจะเกี่ยว เซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟเริ่มต้นเนี่ยตัวหายากอาจจะมาง่าย ถ้าเราไปอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี มันจะกลายเป็นเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่ ในเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีครับเซิร์ฟ วี ไอ พี เครื่องรวมก็ไม่มี น่าจะเป็นเซิร์ฟของผู้เล่นใหม่ โอเคอะเจ้านูบินี่พิซานินี่มา เสื้อยังตัวเดิมอยู่เลย I'm Noob เวอร์ชัน original นะฮะ ยังเป็นตัวนี้อยู่เลยอ่ะมาลองดูซิ ถ้าเกิดเรา boost เซิร์ฟในเซิร์ฟนี้ คูณสองแล้วก็คูณสี่ ถ้าเกิดมามากขึ้นก็แสดงว่า มาอยู่ในเซิร์ฟเริ่มต้นได้ผล แต่เราต้องมีเงินก่อนด้วย ขอ secret สักตัวหนึ่ง
Cocofanto Elefanto.
โกโกเฟนโตเอเลเฟนโตเห็นไหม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  มาง่ายกว่า แต่เออผมลืม จริงๆต้องเปิดอันนี้ก่อนแล้วค่อย boost เซิร์ฟ <laughs> ไม่มีเงิน พี่ใจเย็นก่อนพี่พี่พี่แป๊บหนึ่งพี่ โอ้ย ขอ secret หน่อยเหอะนะ นะ ขอ secret หน่อยโกโกเฟนโตเอเลเฟนโตกำลังจะไปโกโกเฟนโตเอเลเฟนโตกำลังจะไปโกโกเฟนโตเป็นล้านครับ ยังไงตังก็ไม่พอ โอ้โห ขอใบสันใบสันเตกิปุเตเลโอ้ย Robux หมด <laughs> อ่าฮะ ไม่เป็นไรครับ นี่ไงตู้ อ๋อ อ้าวตู้จะไปเหรอ อย่าบอกนะว่าตู้ฟิวทำไมเนี่ย อีกเก้าชั่วโมงตู้ฟิวจะไป โอ้โห อัปเดตกี่โมงนะ รอบนี้ตีสี่อีกแล้วเหรอ ไม่อยากเอาให้เขาอื่นมาปนจะกลายเป็นว่าเป็นผู้เล่นเก่าอะไรอย่างนี้ อืม <laughs> มาตัวเดียวแล้วก็หายไปเลย หรือว่าอาจจะไม่เกี่ยว อันนี้สี่แสนได้อยู่ เป็นโก
Rhino Tosterino.
ไรโนโทสตลีโน ให้เงิน สองพันหกร้อย ต่อวินาที อัปเดตหน้าไปแล้วครับ โอ้ เสียดายมาก คือจริงๆ น่าจะเพิ่มตัวมาเยอะๆหน่อยนะ ติดป้ายเอาไว้ก็ได้ว่าชื่อตัวไหนรวมกับอะไรได้อะไร มันจะได้แบบเล่นได้นานขึ้นอ่ะ เอา mythic มารวมกันเยอะๆ ให้กลายเป็น Brainrot God ให้ได้สักตัวหนึ่งก็ได้นะ อาจจะรวมยากหน่อย อือฮึ สองแสนสาม ตัวหายากยังไม่มา mythic หลักล้านก็ยังหยิบไม่ได้ สี่แสนห้าอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง เร็ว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 เพื่อนนายจะไปแล้ว อืมโอเค ไรโนโทสเตลิโน
Rhino Tosterino.
เอ ตัวฟาร์มเงินตัวฟาร์มเงิน สองตัวช่วยกัน หลักล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อ่ะเก็บมาเก็บมา ไรโน ถ้านายมาอีกเราก็จะซื้ออีก นายช่วยฟาร์มเงินให้เรา เป็น diamond ได้ไหม ผ่านไปเจ็ดนาทีแปดนาทีนะครับ มาตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้สี่ล้านตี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 สะฮูร สี่ล้านสี่ล้าน อีกเก้าชั่วโมงก็น่าจะกี่โมงหนึ่งสองอ๋อตีสองครับ ไม่ต่างกันเลยครับอัปเดตตีสองกับอัปเดตตอนตีสี่เดี๋ยวนะ mythic มา mythic mythic เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน ห้าแสนหกตัวนี้ diamond ครับตัวนี้ diamond นะแล้วจระเข้ thank you thank you Brainrot God มาตัวเดียวครับ แล้วก็เงียบหายไปเลย ตัวนี้เป็น diamond ช่วยเราได้อยู่ ให้เงิน สามพันเจ็ดร้อย นะเยอะกว่าเยอะกว่า โอ้ mythic lucky block เท่าไหร่ สองจุดห้า ล้าน ไม่พอ ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวนะครับเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่เข้มเหมือนเดิม มาอีกมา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 ไป อืม mythic นี่แหละฟาร์มเงิน เพื่อ Brainrot God ถ้าเราจะซื้อ mythic ก็ต้องเป็นตัวที่เป็น diamond หรือว่า gold นะฮะ เพื่อความคุ้มค่าในการเก็บเงิน อืมอันนี้ก็ได้อันนี้ สามจุดห้า ไม่น่าจะทันให้เงิน แปดพันเจ็ดร้อย ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องเป็นตัวเป็น golden หรือว่า diamond เพื่อความคุ้มค่าในการซื้อ อือสามล้านเรียบร้อย
Tralalita tralala.
โอ้ยตาลาลิตาตาลาล่าโอ้โห ยี่สิบล้านไม่ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ตาลาลิตาตาลาลา Brainrot God อืมตัวที่สองครับ จากการ boost ไปสามสิบนาทีเหลืออีกครึ่งทาง ลาก่อนนะโชคดี mythic mythic ตัวหายากๆมาเร็ว โอเคจะสี่ล้านแล้ว สี่ล้านเรียบร้อย
Coco Fanto Elefanto.
โอ้โหห้าล้านโกโกเฟนโตเอลิเฟนโตครับผมเรียบร้อยยังซื้อไม่ได้ครับ <laughs> อีกล้านหนึ่งเพื่อนทันไหมเนี่ยเพื่อน ซื้อ Brainrot God สักตัวหนึ่ง ทัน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 เร็ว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 รีบผลิตเงินเร็ว ห้าล้านห้าล้าน Brainrot God ไม่ได้เป็น diamond โอ้เสียดายตัวแรก diamond เร็วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวห้าล้านโอเคครับ ให้เงินเท่าไหร่นะให้เงินหมื่นเจ็ด ก็เยอะกว่าอยู่ดีฮะไป
Coco Fanto Elefanto.
โกโกเฟนโตเอเลเฟนโตโอ้แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวสามแสนสี่แสนโอ้คุ้ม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  โกโกเฟนโตนี่คือเจอบ่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย ขอบใจขอบใจมากขอบใจมากรอต่อรอต่อ ต่อไปก็น่าจะต้อง Brainrot God แล้วฮะ เจ็ดล้านแล้วเงิน แต่ว่า Secret เหลืออีกเก้านาที Secret สักตัวหนึ่งจะได้เห็นไหม สรุปแล้วคือไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม เซิร์ฟผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า เหมือนกัน โรยเกลือเหมือนกัน ทุกอย่างเข้มเค็ม อันนี้เป็นโกให้หมื่นหนึ่งเฮ้ยได้อยู่ตัวนี้สี่ล้าน
Tetete Saur.
เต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 ซาฮูรโอเคครับ คุ้มค่าคุ้มค่ามาเลย ราคาสี่ล้าน เตเตเตซาฮูรระดับ mythic นะนายคือตัวใหม่ ไม่ได้เป็น โอ้ตัวนี้สี่ล้านให้หมื่นสองเลยฮะ
Tracodu cotulu de la pela dustu.
โอเคโอเคขนาดไม่ได้เป็นอันนี้นะ ไม่ได้เป็น mutate ยังให้เงินเยอะเลย มาฟาร์มเงิน มาฟาร์มเงิน ตัวนี้มาฟาร์มเงิน อืม แป๊บเดียว ช่วยกันฟาร์มเงินก่อน เจ็ดพันห้าเอาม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 าล้านเดียวเอง
Cacasito Satalito.
Oh my god how much Oh no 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 สี่สิบห้าล้าน <laughs> ซาซาลาติโตกาคาซิโตคาซาลาติโต no ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ยังไงก็ไม่ทันครับสี่สิบห้าล้านโอ้โหให้เงินสามแสนอ่ะลาก่อนนายโอ้ไม่ โอ้โห Brainrot God ตัวใหม่สิบเอ็ดล้านเอง ยังไงก็ไม่ทันครับ <laughs> ทำไมไม่ตัวอื่นมาก่อนล่ะ อันนี้ให้เงินเท่าไหร่หมื่นหนึ่งอะไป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 
Gorillo Watermelondrillo.
โอ้เสียใจ เออแต่อย่างน้อยก็มาตัวใหม่ ตอนนี้ต้องการหลักหมื่นขึ้นไป โอเค อีกสิบห้านาที มาลุ้นกันว่าเราจะได้ Brainrot God เพิ่มสักตัวไหม ตอนนี้มีอยู่ตัวเดียว ที่ว่างหนึ่งที่ เก็บเงินกันไป เก็บเงินกันไป อือฮึยี่สิบเอ็ดล้าน โอ้ เสียดายมาก ถ้ารออีกสักนิดหนึ่งนะ แล้วค่อยมา เราซื้อได้แน่นอน เป็น golden ด้วยอ่ะ ให้เงินต้องสามแสนเนี่ย หลายสิบเท่าเลยอ่ะ ให้เท่าไหร่นะ ให้หมื่นหนึ่ง สามล้านห้าโอเคไป
Leru leru lerule.
เลลูเลลูเลลูเล เราต้องการหลักหมื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้หลักพัน ขอบใจมากไรโน่ ผู้เริ่มต้นของเราไรโน่ทำงานหาเงินให้เรา ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินกันไป เก็บเงินกันไป อือฮึให้ได้สี่สิบล้าน ห้าสิบล้าน อันนี้หมื่นห้าโอเค สี่ล้าน
Tracodu cotulu de la pela dustuz.
โอเคครับ ขอบคุณมาก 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 อือฮึเจ้าไรโน่ thank you นะ ขอบใจนายมาก
Lucky Block.
โอ้ Lucky Block ไป
Lucky Block.
ยี่สิบห้า ล้าน ก็ยังดีครับ มาสุ่มดูว่าตัวไหนจะมา สิบห้า นาที รอได้รอได้ โอเคครับ เก็บเงินมาเรื่อยๆ หวังว่า Lucky Block ตัวนี้จะนำพาตัวใหม่มาให้เรา อ๋อใช่ตัวใหม่อยู่แล้ว อืม ไม่แน่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรารออยู่นั้นอาจจะมา ทำไมไม่มีเสียงเป็นโกด้วยให้ สองหมื่นหนึ่ง
Cocofanto Elefanto.
โกโกฟันโตเอเลฟันโต โกโกเฟนโตให้ สองหมื่น นะครับ ตอนนี้ให้เยอะที่สุดก็คือ โกโกเฟนโตนั่นแหละ เหลืออีกสิบนาทีนะครับ ไม่แน่ Secret อาจจะมาก็ได้สักตัวหนึ่ง
Giraffa Celeste.
พูดถึง Secret จีราฟาเซเรเตรมาครับ เจ็ดล้านฮะ
Giraffa Celeste.
ให้เงินสองหมื่น จีราฟาเซเรสเตร อ่า เราต้องลบ อื ม
Job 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 sahur.
Oh my god ลบตัวนี้เลย อย่าบอกนะว่าเป็น billion ผมว่าน่าจะเป็น billion ผมว่าน่าจะเป็น billion <laughs> ร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน โอ้ ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเลยเหรอพี่ โอ้โห ให้เงินเจ็ดแสนโอ้ ในที่สุดก็เจอครับ secret ตัวหนึ่ง ยังเหลือเก้านาที แต่ว่าต้องลำลากันแล้วนะ ตังค์ไม่มี ร้อยกว่าล้าน
Tralalelo tralala.
โอ้ เพื่อนรัก ตาลาเลโลตาลาล่า ให้เงินห้าหมื่นเลยนะครับ
Tralalelo tralala.
นี่คือเพื่อนรักของผม ตราลาเลโลตาลาล่าตาลาเลโลตาลาล่าสิบล้าน คุ้มค่าครับผม ตราลาเลโลตาลาล่าแป๊บเดียว สองจุดเก้า ล้านครับ ให้เงินเยอะที่สุด โอ้ เสียดายมาก นายมาช้าไปนิดหนึ่ง
Cocofanto Elefanto.
โกโกฟันโตเอเลฟนโตครับผมแน่นอนครับ อ่า เราต้องไปลบตัวเจ้ากอริโลวอเตอร์เมโลโนโอ้กาแล็กซี่มา มาตอนนี้เนี่ยนะ Brainrot God ก็มาเยอะอยู่นะ มากี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม เออ มีที่ซื้อไม่ได้ด้วย ขี้เกียจนับแล้ว ไม่เป็นไร ไปรอดูกาแล็กซี่ตรงนู้น โอ้ นี่นี่นี่กาแล็กซี่ห้าหมื่นหกโอ้ นี่ด้วย ทำไมไม่มีเสียงเนี่ยอืมเดี๋ยวนะ แป๊บนึง อันนี้ อันนี้ อันนี้อ๋อบ้านเต็ม ลบสองที่ ลบสองที่ด่วนๆ thank you แล้วก็ อืม ตัวไหน ตัวนี้ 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 นี่ โอเค สองที่ครับ ตัวนี้ห้าหมื่นกว่า ไป
Gorillo Watermelondrillo, Lucky Block.
อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกาแล็กซี่ โอเคครับ จะร้อยล้านแล้วอ่ะ โอ้ เสียดายมาก ร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน <laughs>
Cocofanto Elefanto.
มาอีกตัวแล้วครับ แต่ไม่ติด โอ้ เสียดายมาก กาแล็กซี่ อืม ห้าล้านหมื่นเจ็ด อืม ต้องเปลี่ยนไหม ไม่ต้องแล้วมั้ง ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามีตัว golden อยู่ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยน เจ้าตัวนี้ เขาคือ ทีวี โอ้โห ไม่จอดทีวี ให้เงินแสนหนึ่ง ราคา ยี่สิบห้า ล้านได้ได้ ให้เงินเยอะ ให้เงินเยอะ โอเคครับ เจ้าออก้านะฮะ แล้วก็เหลืออันนี้อีกอันหนึ่งเป็นกาแล็กซี่ อีกสามนาที อ่ะ รอเปิด อ่ะ ตอนนี้เงิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านแล้ว อีกนิดนึงก็ซื้อจอบจอบจอบได้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดมาอีกรอบหนึ่ง secret ตัวเดียวที่เราเจอวันนี้ ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านครับ ยินดีต้อนรับจ๊อบจ๊อบจ๊อบนะครับ รบกวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเทอร์โบสามพัน ให้เงินเท่าไหร่นะ ให้เงินแสนห้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่างนั้นเจ้าโกโก้เฟนโตแล้วกัน ไม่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 ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ thank you thank you เทอร์โบสามพันครับ ให้เงินแสนห้า
Treno struzzo turbo tremila.
ราคายี่สิบห้าล้าน ขอบใจมาก ไม่ติดกาแล็กซี่มาด้วยล่ะนาย โอ้ เสียดาย ไม่งั้นเป็นล้านเลยเนี่ย เออ แล้วปัญหาคือตอนอัปเดตเนี่ย แน่นอนบ้านน่าจะไม่ว่าง บ้านเต็มแน่ๆ จะไปไว้ที่ไหน โอเค หัวใจสมอง โอ้ ให้สี่หมื่นห้า เจ้าเสือนะครับ เรียบร้อยฮะ เงินสองร้อยล้านตอนนี้ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ